สวัสดีครับ คลิปนี้ย้อนกลับไปเล่น Data Original สักหน่อยนะครับ หวนรำลึกความคิดถึงพี่ซิโก้ Kiatisuk Senamueng นะครับ อ่าเป็น Data Original แล้วก็ทดลองในฤดูกาลแรกเลยนะครับ ทดลองกับบาร์เซโลนาด้วยการดึงพี่ซิโก้ Kiatisuk Senamueng มาร่วมเล่นนะครับ ก็ซื้อมาในราคา ห้าแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับ ก็ผมมองว่าใช้บาร์เซโลนาเนี่ย น่า น่าจะกดดันค่อนข้างเยอะนะ มีตัว World Class ล้นทีมเลยนะครับ แล้วก็ เป็นโชคร้ายที่อยู่ภายใต้ความกดดันของตัว World Class แต่ก็มีความโชคดีที่ตัว World Class เนี่ยน่าจะช่วย support ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นง่ายแล้วก็แข็งแกร่งอันดับต้นๆของ Data Original เลยนะครับ ผลงานนะก็บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ Spanish First Division ไปด้วยการชนะ สามสิบสอง เสมอ หก ไม่แพ้นะ ไร้พ่ายเลยนะครับ ไม่แพ้ใครเลยทั้งฤดูกาลนะครับ ยิงไป หนึ่งร้อยห้า ประตูเสียไป ยี่สิบ ประตูเสียไปน้อยมากเลยนะ ถือว่าเกมรับของบาร์เซโลนานี่ดีมาก แล้วก็เกมรุกก็ดีมากๆเลยนะครับ ผมสอยนักเตะมาอีก สอง ตัวนะก็คือโจเซฟ กวาดิโอลากับตาเลโบเวสนะ สอยมาฟรีทั้งคู่เลยนะครับ ก็แหมไม่สอยไม่ได้นะ ตัวเด่นตัวดีตัวฟรี แล้วก็ดูแพงนะ <laughs> จริงๆไม่สอยมาก็ได้นะแต่บาร์เซโลนาเนี่ยมีนักเตะที่ให้เลือกใช้เนี่ย โอ้โหจะใครก็ได้ว่างั้นเถอะ ถ้าไม่เอาโจเซฟ กวาดิโอลามาก็มีฟาบิโอโรเชมบัต ฟิลิปโคคูก็เล่นได้นะตัวเกมรับนะ แล้วก็ซาบี้ก็เล่นได้นะ ส่วนตาเลโบเวสไม่เอามาก็ยังได้นะ มีทั้งฟรานซิโกโคโคเล่นแบ็กซ้ายนะอาเบลอาเบลโดอาฟิลิปคริสโตวาลแฟรงค์เดบัว มิเชลไลซิงเกอร์เซอร์เก้แล้วก็แพทริกแอนเดอร์สันโอ้โหใครก็ได้นะ เด่นๆดีๆ เล่นดีทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนบอลอื่นๆนะ ขอดูอ่าแป๊บหนึ่งนะ ใช้แผนนี้นะครับ แอล ดี นะครับ บอลอื่นๆ บอลแชมเปี้ยนลีก ขอไล่นิดนึงนะฮะ บอลถ้วยก่อนแล้วกันภายในประเทศนะ Spanish Cup นะครับ เข้าชิงกับ แอตเลติโกมาดริด แอตเลติโกมาดริดใน Data นี้อยู่ทีม Division สอง นะครับผม ก็ชนะไป สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็พี่ซิโก้ยิง สอง ประตูด้วยนะครับ แถมยิงแถมส่งได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ Man of the Match ในเกมนะชิงนี้ด้วยนะ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูผลงานภายหลังกันนะว่าเป็นยังไงนะครับอ่า แอตเลติโกมาดริดเนี่ยขอนิดนึงนะ มีนักเตะที่น่าสนใจหลายตัวนะครับ จูนิโญ่ ปาลิสตานะครับ แล้วก็เดียโก้ อลองโซ รวมถึงเฟร์นันโด ตอเรสที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะในยุคนั้นนะ แล้วก็ถ้าเล่นไปอีกสักสอง สองฤดูกาลเนี่ยค่าพลังขึ้นพรวดเลยนะเฟร์นันโด ตอเรสนะฮะ เป็นนี่ลุยจิดิเบโจก็น่าสนใจนะ มีหลายตัวนะ แต่เป็นทีมจากดิวิชั่นสองนะแอตเลติโกมาดริดนะครับ อ่ะ นัดชิงแชมเปี้ยนลีกนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เฉือนชนะไป สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะยิง สอง ประตูเลยนะครับในเกมนี้นะ แล้วก็เป็นดาเป็น Man of the Match ด้วย โอ้โห เป็น Man of the Match เกมใหญ่นัดชิงทั้งสองถ้วยเลยนะครับ ทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็สเปนิชคัพนะฮะ อ่า น่าจะหมดแล้วนะ สเปนมีแค่ สอง ถ้วย โอเค มาดูแชมเปี้ยนลีกนิดนึงนะ อ่า ดาวซัลโวเป็นของ เป็นของปาราโดของฮูลาคันนะฮะ แล้วก็เฟร์นันโด คอเรียแอโรมาดิก แล้วก็เป็นพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอันดับสามนะครับยิงไป ห้า ประตูนะครับ เอาบอลถ้วยสเปนิชคัพนะ ส่วนแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนแชมเปี้ยนลีก แชมเปี้ยนลีกพี่ซิโก้โอติดเรตติ้งสูงสุดอันดับ เจ็ด ด้วยนะ แปดจุด หนึ่งแปด นะครับ แล้วก็เป็นอันดับ สอง ดาวซัลโวนะ สิบสาม ประตู โอ้โห สูงแบบสูงมากเลยนะ แล้วก็เป็นแค่รองดาวซัลโวอย่างวิเซนโซมอนเตล่าของโรม่าเพียงแค่ประตูเดียวเองนะครับ อ่า ส่วนในอ่าส่วนใน Spanish First Division นะเมื่อกี้จะพูดพรีเมียร์ลีกนะ ชินเกินนะครับ เล่นพรีเมียร์ลีกบ่อยนะ เรตติ้งสูงสุดจบอันดับ หก นะ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด นะใน Spanish First Division นะครับ แล้วก็ดาวซัลโวเป็นของ คาตัญญาของเซตาบิโกแล้วก็อิสมาเอลอูเซียส ร่วมกัน สามสิบ ประตูนะครับ แล้วก็ดาริโอซินวาอันดับสามนะของเดปอร์ติโวลาโครุญายี่สิบแปด ประตู แล้วก็เป็นพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ อันดับ สี่ ยี่สิบห้า ประตูนะ โอ้โห อ่า มาดูผลงานส่วนตัวของพี่ซิโก้กันนะครับ หลังจากที่อยากจะลองดูว่าเป็นยังไงนะ นี่ค่าพลังล่าสุดนะครับ จริงๆ ค่าพลัง ก็อยู่ในระดับนักเตะเกรด B ลบเลยนะ นักเตะเกรด B ลบเลยแต่ finishing สิบเก้า นะ แต่ว่าก่อนที่จะซื้อมา finishing อยู่ที่ประมาณ สิบหก นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบหก นะ และค่าพลังอื่นๆเนี่ย ก็ เห็นอย่างเงี้ยให้ลบไป สาม นะครับ ให้ลบ สาม อย่างอ่าจำอ่าอย่างอ่า อย่างอ่า ความเร็วเนี่ยครับ pace สิบสี่ เนี่ย อยู่ที่ สิบเอ็ด เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ finishing สิบเก้า อยู่ที่ สิบหก อะไรประมาณนี้ให้ลบ สาม ไป ในหลาย ๆ ในหลาย ๆ ค่าพลังนะครับ อ่ะ ที่ค่าพลังขึ้นก็เพราะว่า ผมสอยโค้ชดีๆเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับ แล้วก็จัดแจงจ่ายงานโค้ชให้ตรงตามที่โค้ชถนัดด้วยนะครับ มี staff in เข้ามาหลายตัวเลยนะ หก ตัวนะครับ นี่จอยจอร์จปอมมัสกี้นะครับเป็นโค้ชที่ไม่สอยมาไม่ได้นะโค้ชดังมากในเกม ซี เอ็ม เลยนะ ดูค่าพลัง ยี่สิบ เกือบทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ไมเคิลฟอร์เซกนะครับ เป็นเข้ามาเป็นผู้ช่วยนะครับคาสมาสตาโตสนะนี่นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นของ อ่ากรีกนะฮะนี่เปาโลมัสเชเลดาจาอะไรนี่ประมาณนี้นะครับ ค่าพลังสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็น physio นะฮะ นี่ก็ physio นะครับ ก็นี่ได้ ได้โค้ชดีนะครับทำให้ค่าพลังพี่ซิโก้เนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับอ่ะมาดูผลงานกันนะครับพี่ซิโก้ดูอาการบาดเจ็บก่อนเลยแล้วกันนะแบนไม่มีนะมีบาดเจ็บครั้งหนึ่งครับสามสัปดาห์นะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับ หัวเข่าบิดนะ <laughs> สามสัปดาห์นะครับ นี่นะ แล้วก็ อ่ามีรางวัลไม่มีรางวัลอะไรเลยนะครับ ไม่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอะไรเลยนะฮะ ผลงานลงไปทั้งหมด ห้าสิบหก เกมนะครับ ยิงไป สี่สิบสาม ประตูนะ โอ้โห ยิงเยอะมากเลยนะ แล้วก็ส่งไป สิบสอง ครั้งด้วยนะ ไม่ได้ยิงเยอะอย่างเดียวส่งเยอะด้วยนะ แล้วก็ man of the match ถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกันนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ <coughs> อ่าครองบอลไม่ค่อยดีนะ ศูนย์จุดสี่ นะ ยิงยิงเข้ายิงเข้ากรอบ ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรตติ้งจบสูงถึง แปดจุดศูนย์สี่ เลยนะ นี่ถือว่าเป็นนักเตะไทยที่ เล่นดีเกินคาดใน Data Original กับบาร์เซโลนาเลยนะ แต่ผมไม่มั่นใจเล่นกับทีมอื่นจะดีอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปบาร์เซโลนาเป็นทีมที่มีนักเตะระดับ world class ล้นทีมเลยนะ ก็นี่นะ ผลงานที่เล่นดีก็น่าจะมีเพื่อนร่วมทีมคอย support นะ หนึ่งเลยนะ เพื่อนร่วมทีม support สองแผนการเล่นนะ ผมเล่นแผน ไอ โอ ดี นะ ก็เลยทำให้ พี่ซิโก้ Kiatisuk Senamueng เล่นง่ายขึ้นนะเอาจริงไม่ว่าใครจะยืนหน้าเป้าเดี่ยวๆในแผนเนี้ย ก็ยิงได้เหมือนกันแต่อยู่ที่นักเตะเองจะทำผลงานได้ดี หรือเปล่านะ แล้วก็พี่ซิโก้ทำงานได้ดี ตามที่ไม่ได้ดีตามดี โอ้จะพูดว่าไงก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะดีขนาดนี้เขาก็ว่างั้นเถอะแต่ดีเกินไป <laughs> โอ้ผลงานดีเกินไปนะครับ นี่นะใครที่เล่น Data Original ลองไปดูนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มั่นใจว่าไปเล่นกับทีมอื่นเนี่ยจะเล่นดีอย่างนี้หรือเปล่านะย้ำยังย้ำอยู่ยังย้ำอยู่เรื่อยๆนะผมเคยซื้อไปเล่นในทีมนิวคาสเซิลนะทีมนิวคาสเซิลก็ไม่ได้ทีมระดับ world class อะไรนะครับแล้วก็เป็นศูนย์หน้าที่ไปทับเส้นกับอลันเชลเลอร์ด้วยนะครับรวมไปถึงไปทับเส้นกับนักเตะศูนย์หน้าอื่นอย่างอ่าคาวคอร์ด อ่าโชราเมลบี้อะไรพวกนี้นะ แล้วก็นักเตะเกมรุก ที่คอย support ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นแต่ถือว่าเป็นนักเตะเกรด B บวกอย่างโซราเมลบี้ฟลองอ่าโรเบิร์ตลีอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ทำงานได้ไม่ดีเท่ามาเล่นกับบาร์เซโลนานะฮะค่าตัวพุ่งไปที่ เก้าจุดห้า ล้านปอนด์แล้วนะครับ ไม่ติดทีมชาติ <laughs> โอ้โห นี่นะครับก็จบไปแล้วงานทดลองแบบ หวนรำลึกความคิดถึงกับพี่ซิโก้ Kiatisuk Senamueng กับการทดลองกับทีมบาร์เซโลนาในฤดูกาลแรกฤดูกาลเดียวพอนะครับกับ Data Original เลยนะฮะ Original เป็นแบบ Original ที่อ่าโจเซ่ กวาร์ดิโอลา ยังเป็นตัวฟรีอยู่นะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งที่ โจเซ่ กวาร์ดิโอโจเซ่ กวาร์ดิโอลาเนี่ยไม่ได้ฟรีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคก็ หวังว่าจะชอบกันนะครับผม เอ่อรอบหน้าจะเป็นการทดลองนักเตะตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับหรือว่าทีมไหนนะทีมจากออสเตรเลียเนี่ยผมกำลังไล่เรียงเล่นอยู่นะครับใน Data Original เนี่ยแหละครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอ่อก็ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง Channel ด้วยนะครับขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กลับลาไปกับความพีคของพี่ซิโก้ใน Data นี้ในเซฟนี้นะสุดยอดจริงๆเลยนะครับโอเคสวัสดีครับ